ยุคนี้นะเป็นยุคที่ต้องรีบคว้าโอกาสอุปกรณ์ต่างๆก็มาพร้อมกับแฟรนไชส์แล้วนะเพราะฉะนั้นเหลือแค่ทำหาตึกดีๆทำเลดีๆนะ
ฉันอยากได้แนวสตรีท มีตึก มีชั้นสองให้นั่งมองเห็นถนนด้วย
เฮ้ยเก๋นะแถวนี้มีตึกหลายที่เดี๋ยวเราลอง search หาดู
แถวนี้แกว่าไงโอเคไหม
แถวไหนอะ
แถวตลาดจอมพลแก อืมตึกเพิ่งสร้างใหม่ด้วยนะอยู่ใกล้ตลาดเดี๋ยวส่งให้ดูในไลน์
งั้นเธอโทรติดต่อเขาเลยว่าเราจะเข้าไปดู
สวัสดีค่ะสนใจจะเข้าไปดูตึกค่ะสามารถเข้าไปวันนี้ได้เลยไหมคะอ๋อโอเคค่ะสักประมาณช่วงบ่ายจะเข้าไปนะคะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าที่โทรมาดูตึกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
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 ครับตึกของเราเป็นตึกพาณิชย์3ชั้น ตอนนี้ราคาเช่าจะอยู่ที่ 35,000 บาทต่อเดือน ถ้าคุณลูกค้าจะซื้อขาด ราคาจะอยู่ที่ 3.5 ล้านบาท ถ้าคุณลูกค้าซื้อที่ดินตรงนี้จะได้ทั้งที่ดิน และก็ได้ทั้งของแถม
โอ้น่าสนใจมากเลยสวยมากเราสามารถตกแต่งอะไรได้ไหมคะ
ถ้าเป็นส่วนของการเช่านะคะ เราไม่สามารถให้ติดวอลเปเปอร์ได้จริงๆค่ะ จะได้เป็นทาสีและติดไฟเพิ่ม สัญญานะคะเป็นปีต่อปีค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะตกลงกัน แต่ว่าข้อดีของการซื้อบ้านนะคะ คือเราจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็เพิ่มเงินอีกแค่นิดเดียวเอง ลูกค้าจะได้ความฝันที่หลายๆคนตามหาเลยนะคะ
อืม
ครับตึกของเราทำเลตรงนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ รถสัญจรผ่านตลอด และยังมีคนมาจับจองกันอยู่เรื่อย
หากเกิดอัคคีภัยหรือน้ำท่วมมีประกันตึกเช่นค่าชดเชยหรือค่าซ่อมแซมในส่วนนี้ไหมคะ
ในส่วนนี้ค่ะจะไม่มีการซ่อมแซมให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติค่ะ และที่สำคัญค่ะบ้านของเรานะคะ ยกระดับพื้นให้มันสูงขึ้น สูงกว่าถนนเยอะเลย ถ้าเคยอ่านข่าวนะคะ ถนนเส้นนี้อาจจะเคยมีน้ำท่วมค่ะ แต่ว่าไม่เคยท่วมถึงหมู่บ้านเราแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจในส่วนตรงนี้ได้เลยค่ะ
แบบนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไรเลยนะคะถ้าเกิดว่าเสียหายจากธรรมชาติเราก็ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะ
งั้นถ้าไม่มีหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ งั้นนะเดี๋ยวจะกลับมาติดต่อใหม่นะคะ
ๆครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมโทรหาผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ
ครับสวัสดีครับผู้จัดการ การเกิดอัคคีภัยหรือว่าภัยธรรมชาติทางตึกเรา มีค่าชดเชยให้กับทางลูกค้าไหมครับ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะก็คือไม่มีค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจที่จะเช่าตึกในตอนนี้นะคะทางเราจะมีค่าชดเชยจากประกันบริษัทให้แต่จะต้องประเมินความเสียหายก่อนนะคะว่าเสียหายมากแค่ไหนค่าชดเชยซ่อมแซมสูงสุดอยู่ที่25,000 บาทค่ะ
แล้วมีของแถมหรือของสมนาคุณจากการเช่าตึกอีกไหมคะ
ตอนนี้นะคะของแถมของเราก็จะยังไม่มีค่ะ จะมีเป็นส่วนลดค่าเช่าตึกนะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะ จาก 35,000 บาท ลดเหลือ 32,000 บาทนะคะ สัญญาจะอยู่ที่ปีต่อปีค่ะ
เดี๋ยวขอตัวปรึกษากันสักครู่ค่ะ
ได้ค่ะยินดีให้บริการนะคะลูกค้ายังไม่เข้าใจส่วนไหนนะคะสามารถติดต่อเราได้ตลอดเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะ
จริงๆตรงนี้ก็ดีเลยเนาะแบบเป็นทำเล ใกล้กับตลาดด้วยกำลังพัฒนาด้วยสวยมากแบบชอบ
ใช่แก ถ้าเราไม่ต่อรองเอาค่าประกันจากภัยธรรมชาตินะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราเสียทุกอย่าง
ตึกก็เพิ่งจะสร้างใหม่ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายง่ายหรอก เราต้องต่อรองเขาอีก ถ้าเกิดเช่นเพดานพังลงมาหรือน้ำซึมก็ควรจะมีค่าซ่อมแซมให้ เพราะเกิดจากโครงสร้าง เขาก็ต้องรับผิดชอบถ้าเป็นในส่วนของตัวตึก
เรื่องนั้นเดี๋ยวฉันบอกให้สาวลดได้ตั้ง3,000ตกลงเช่าเลยนะ สรุปแล้วเช่านะคะ ถ้าสมมติว่ามีการรั่วซึมของน้ำเรื่อยต่างๆเนี่ยมีประกันซ่อมแซมตรงนี้ให้เราไหมคะ
มีครับ จะเป็นช่างจากทางเรามาตรวจสอบและซ่อมแซมให้ครับ สัญญาเช่าจะ1 ปีนะครับ
ส่วนของเอกสารการเช่าตึกนะคะประกันภัยแล้วก็ค่าชดเชยเข้ามาเซ็นได้เข้าอยู่ได้ทันทีเลยค่ะแต่ว่าอย่าเกิน1สัปดาห์นะคะเพราะว่ามีคนโทรถามแล้วก็พร้อมที่จะเข้าอยู่เยอะพอสมควรเลยค่ะลูกค้ารีบตัดสินใจนะคะแต่ว่าตอนนี้เราล็อกคิวให้ลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาภายในอาทิตย์หน้านะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ